ณตึกร้างแถบชานเมืองแห่งหนึ่งมีหญิงสาวร่างเล็กเดินเข้ามาอย่างโดดเดี่ยวเธอมีชื่อว่าลิสาเธอมาที่ตึกร้างนี้เพื่อตามหาสิ่งของบางอย่างที่จะช่วยให้เธอได้บรรลุถึงเป้าหมายที่ต้องการ
ที่นี่แหละไม่ผิดแน่
ย้อนกลับไปเมื่อสามเดือนก่อนลิสาเป็นพนักงานบริษัทเล็กๆแห่งหนึ่งพ่อแม่ของเธอเสียชีวิตหมดแล้วเหลือเธอกับลติน้องชายสุดที่รักอีกหนึ่งคนลิสาทำงานหนักเพื่อส่งเสียน้องชายให้เรียนสูงๆจะได้มีอนาคตที่ดีต่อไปแต่ความฝันของเธอต้องสลายเมื่อน้องชายซึ่งเป็นนักกีฬาดาวรุ่งประสบอุบัติเหตุรุนแรงจากเหตุการณ์ชนแล้วหนีลิสามองน้องชายที่นอนไม่ได้สติอยู่บนเตียงคุณหมอเจ้าของไข้แจ้งอาการบาดเจ็บให้ลิสาฟัง
เนื่องจากสมองได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรง คนไข้จึงอยู่ในสภาวะเจ้าชายนิทรา
แปลว่ารติอาจจะไม่ฟื้นขึ้นมาอีกแล้วเหรอคะคุณหมอ
อันนี้หมอยังตอบไม่ได้ ก็คงต้องดูอาการกันต่อไป
ลิสาเข่าอ่อนทรุดตัวลงไปที่พื้นน้ำตาไหลด้วยความเสียใจหนึ่งปีผ่านไปข่าวเรื่องวายุรองประธานคนใหม่ของบริษัทพระพายก่อสร้างบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งวงการก่อสร้างที่ลิสาทำงานอยู่เป็นที่สนใจของเหล่าพนักงานสาวๆ
ทายาทอันดับหนึ่งดีกรีนักเรียนนอกโสดสนิทไม่มีเชื้อตุ๊ดแอบแฝง เป็นไปได้ยังไงอะหล่อรวยแต่ยังไม่มีแฟน บ้างานไงเธอแต่ไม่แน่เนื้อคู่อาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ มิน่าพักเนี้ยฉันฝันเห็นงูบ่อยๆตื่นตื่นอย่าเนื้อคู่ของหล่อนน่ะคงไต่มาตามตะเข็บชายแดนมันก็ไม่แน่นะแกความสวยแปลกของฉันอาจเตะตาท่านรองเขาก็ได้จริงไหมริสา คะเอองานยังไม่เสร็จเลยค่ะพี่ เปล่าเปล่ารีบทำให้เสร็จเถอะนะพี่ต้องใช้ present บ่ายเนี้ย อ้าวของพี่ก็รีบใช้เหมือนกันนะทำให้พี่ก่อนสิเออเออเธอคงต้องลากยาวแล้วแหละริสาฝากด้วยนะริสาไปเร็วหิวแล้วคืนช้าเดี๋ยวโต๊ะเต็ม
สองสาวปล่อยให้ลิสาซึ่งเป็นพนักงานน้องใหม่ของแผนก marketing ทำงานแทนซึ่งเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นเสมอลิสาถูกใช้ให้ทำงานจิปาถะและสรุปรายงานการประชุมบางครั้งก็ต้องช่วยคิดโครงการเพื่อให้รุ่นพี่นำไปเสนอแต่ถ้าเกิดข้อผิดพลาดขึ้นก็มักจะไปตกอยู่ที่ลิสาคนเดียวแต่ลิสาก็กัดฟันทำงานต่อไปอย่างอดทนเพื่อหาเงินมาเป็นค่ารักษาพยาบาลน้องชายสุดที่รักทุกคืนลิสาจะมานั่งที่ม้านั่งในสวนของโรงพยาบาลตาของเธอเหม่อลอยกลัดกลุ้มกับอาการเจ็บป่วยของน้องชายคำพูดของคุณหมอก้องอยู่ในหัว
คนไข้ประสบสภาวะเจ้าชายนิทรามาปีกว่าแล้ว โอกาสที่เขาจะฟื้นตัวขึ้นมามีน้อยมาก
แล้วพี่ควรทำยังไงดีอะ
ทันใดนั้นก็มีข้อความส่งเข้ามาในมือถือของเธอซึ่งไม่ระบุที่มาของผู้ส่งและเนื้อหาในข้อความนั้นก็ชวนให้พิศวง
ความเจ็บปวดของคุณเราเยียวยาได้ สนใจกดตกลง
เธอตอนนี้เหมือนคนกำลังจมน้ำแต่แล้วจู่ๆก็มีขอนไม้ลอยมาให้เกาะเพื่อพยุงชีวิตลิสาจึงกดปุ่มตกลงอย่างไม่ลังเล
ข้อแลกเปลี่ยนอย่างเดียวคืออายุขัยสามปี สนใจกดตกลง
ข้อความใหม่ปรากฏขึ้นมันเป็นข้อเสนอที่แปลกแต่ถ้าการมีอายุขัยลดลงสามปีสามารถแลกสิ่งที่เธอต้องการได้เธอก็พร้อมที่จะแลกเธอกดปุ่มตกลงอีกครั้ง
คำขอของคุณได้รับการตอบรับแล้วไปตามที่อยู่นี้ และทำตามขั้นตอนที่กำหนดแล้วคุณจะพบคำตอบ
เอาละไม่ไปก็ไม่รู้
คืนนั้นลิสารีบไปตามที่อยู่ที่ได้รับตึกที่ตั้งอยู่ตรงหน้าเธอเคยเป็นห้างสรรพสินค้าที่ถูกทิ้งร้างมากว่า ยี่สิบ ปีลิสาสูดลมหายใจเข้าไปเต็มปอดเพื่อเรียกความกล้าให้กับตัวเองเธอเดินเข้าไปในตึกอย่างมั่นใจ เมื่อเดินเข้าไปข้างในทางเดินที่ทอดยาวพาเธอไปที่ห้องห้องหนึ่งซึ่งกรุกระจกรอบด้านแสงสว่างอย่างเดียวในห้องส่องมาจากด้านบนตรงมาที่ตู้แก้วทรงกลมลวดลายแปลกตา แต่พอมองให้ดีสิ่งของที่บรรจุอยู่ข้างในหาใช่ขนมหรือของเล่นใดๆแต่มันเป็นอะไรที่น่าพิศวงปนกับข้อความสยองนิดๆหัวตุ๊กตาหญิงสาวหลากหลายหน้าตาถูกบรรจุอยู่เกือบเต็มตู้รอยยิ้มของเหล่าตุ๊กตาเชิญชวนให้ลิสาไขปริศนาลับที่ซ่อนอยู่ในนั้นออกมา
สาวน้อยถ้าเธอสนใจสิ่งนี้จะช่วยทำให้เธอสมหวังดังใจที่ต้องการ มันจะนำพาความสวยและความฉลาดมาให้เธอ
ลิสาตกใจกับเสียงที่ดังมาจากมุมมือชายปริศนานั่งอยู่ที่โต๊ะที่ดูคล้ายกับโต๊ะแลกเหรียญเพื่อไขตู้นั้น
ขอแลกเหรียญค่ะ
ของแลกเปลี่ยนล่ะ
อายุขัยสามปี
วินาทีที่เธอรับเหรียญมาลิสาเกิดอาการวูบและรู้สึกอ่อนล้าเหมือนพลังชีวิตของเธอถูกดูดกลืนไป ลิสายืนที่หน้าตู้สูดลมหายใจลึกๆอีกครั้งเพื่อเรียกความมั่นใจให้กับตัวเอง เธอหยอดเหรียญนั้นลงไปในช่องใส่เหรียญบนตู้ไข่หมุนบิดแกนโยกเบาๆหัวตุ๊กตาหญิงสาวกลิ้งตกลงมา เมื่อลิสาหยิบหัวตุ๊กตาขึ้นมาดูเมื่อสบตากันเจ้าตุ๊กตายิ้มกว้างและพูดกับเธอ
ดีใจด้วย เธอได้โบนัสพิเศษ ย้อนเวลากลับไปอีกหนึ่งปี
ลิสาตกใจปล่อยมือจากตุ๊กตาหัวตุ๊กตาลอยคว้างอยู่กลางอากาศมันหมุนวนรอบตัวลิสาอย่างรวดเร็ว จากหัวจรดเท้ามีแสงสว่างครอบคลุมทั่วร่างของลิสาเธอร้องลั่นอย่างเจ็บปวด พร้อมๆกันนั้นเข็มนาฬิกาที่อยู่บนผนังห้องหมุนทวนเข็มย้อนเวลากลับไปและหยุดลงที่หนึ่งปีก่อนหน้า หนึ่งปีก่อนหน้า ทุกอย่างสงบลงลิสาเปิดหน้าออกภาพที่สะท้อนในกระจกคือหญิงสาวแสนสวยคนหนึ่งซึ่งมีใบหน้าพิมพ์เดียวกับตุ๊กตาไข่หมุนที่ลิสาได้มานั่นเอง หญิงสาวในกระจกพูดกับลิสา
เรามาเริ่มเยียวยาจิตใจของเธอกันเถอะริสา
เวลาได้ย้อนกลับไปหนึ่งปีก่อนกลับมาในวันที่ละดากับยาหยีกำลังเม้าท์มอยกันเรื่องวายุรองประธานคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับตำแหน่ง
ทายาทอันดับหนึ่งดีกรีนักเรียนนอกโสดสนิทไม่มีเชื้อตุ๊ดแอบแฝง เป็นไปได้ไงหล่อรวยแต่ยังไม่มีแฟน บ้างานไงแต่ไม่แน่เนื้อคู่อาจอยู่แถวนี้ก็ได้ คุณลดาคุณยาหยีงานที่ต้อง present วันนี้เตรียมไปถึงไหนแล้วคะเออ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 เกือบเสร็จแล้วค่ะหัวหน้าเออดีค่ะอ๋อมีข้อมูลมาใหม่อยากให้เพิ่มเข้าไปด้วยนี่ค่ะฝากด้วยนะ ค่ะหัวหน้า
ด้วยพรที่ได้จากตู้ไข่หมุนลิสาได้ย้อนเวลากลับไปเมื่อหนึ่งปีก่อนแต่คราวนี้เธอไม่ใช่ลิสาคนเดิมที่ตกเป็นเบี้ยล่างของรุ่นพี่อีกแล้ว เธอกลายเป็นคุณลิสาหัวหน้าแผนกวางแผนงานทีมสองซึ่งเพียบพร้อมทั้งความสวยและความเปี่ยมล้นด้วยความสามารถ
หืมใช้งานพวกเราอย่างกระทาสนึกว่านางจะใจดีที่ไหนได้เพิ่มงานมาอีก สมแล้วที่เขาเรียกว่าตุ๊กตาปีศาจก็หน้านางสวยอย่างกับตุ๊กตาแต่บ้างานเหมือนผีสิง ทำเป็นขยันจริงๆก็ใช้เต้าไต่ขึ้นมางั้นแหละไม่งั้นไม่ได้มาดีขนาดนี้หรอกอย่ะชะ
ในวันแรกของการรับตำแหน่งรองประธานวายุเรียกประชุมหัวหน้าแผนกทั้งหมด เขาสะดุดตากับใบหน้าที่สวยราวกับตุ๊กตาของลิสา เขาสะดุดใจที่ลิสากล้าคัดค้านความคิดของเขาผิดกับพนักงานคนอื่นๆที่พยายามประจบเอาใจเขายิ่งพอลิสาเสนอความคิดเห็นในที่ประชุมอย่างมั่นใจก็ทำให้เขารู้สึกทึ่ง
ตอนนี้กระแสต่อต้านเราเยอะเราจึงควรเสริมโปรเจกต์นี้เข้าไป
เราทำธุรกิจไม่ใช่องค์กรการกุศล ผมไม่เห็นว่าเราจะได้ประโยชน์อะไร
ในแง่ธุรกิจเราอาจไม่ได้อะไรเลยแต่โปรเจกต์นี้จะช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ให้กับบริษัทของเราได้อย่างมากมายเลยนะคะ
มันเป็นนามธรรมเกินไป ผมอยากเห็นภาพที่มันชัดเจนมากกว่านี้ ไม่ทราบว่าคุณจะนำเสนอผมอีกทีได้เมื่อไหร่
พรุ่งนี้เช้าค่ะท่านรอง
วันรุ่งขึ้นลิสานำรายละเอียดของโปรเจกต์เข้าไปเสนอวายุอีกครั้ง
ถ้าเราสนับสนุนระบบสาธารณูปโภคให้กับชุมชนก็จะช่วยลดกระแสการต่อต้านจากคนในท้องที่ได้ค่ะ
จะมั่นใจได้ยังไง
ลงพื้นที่ค่ะไปคุยกับชาวบ้าน
ไม่เอาหรอกทำไมไม่ทำวิธีที่มันง่ายกว่านั้น
วิธีที่ง่ายเหรอ
ใช่เอาเงินตบหัวไปก็จบจะได้เลิกต่อต้านเราส่วนเราไปหาบรรยากาศดีๆส่วนตัวส่วนตัวคุยกันดีกว่าผมอยากรู้จักคุณมากกว่านี้
รองประธานโน้มตัวเข้ามาจนชิดลิสาสายตาสำรวจไปทั่วลิสาเบี่ยงตัวออกแบบเนียนๆแต่ส่งสายตาเชิญชวนขัดกับคำพูด
อย่าค่ะท่านรองเดี๋ยวใครมาเห็นเข้า
ใครจะกล้าถ้าผมไม่ได้เรียก
ริสารบกวนท่านรองพิจารณาอีกทีนะคะได้โปรด
แล้วผมจะได้อะไร
ภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นไงคะ
น่าเบื่อ
แล้วก็ดินเนอร์คืนนี้
อย่างนี้ค่อยน่ารักหน่อยโอเค ไหน ข้อมูลมีอะไรบ้าง
วายุหยิบเอกสารขึ้นมาอ่านและฟังคำรายงานของลิสา ความสัมพันธ์ของวายุกับลิสาก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆในเวลาทำงานลิสาแสดงให้วายุเห็นถึงความฉลาดหลักแหลมของเธอ ส่วนนอกเวลางานเสน่ห์ของลิสาทำให้วายุหลงไหลตามใจลิสาทุกอย่างเธอได้จับโปรเจกต์ใหญ่ๆสร้างความไม่พอใจให้กับหลายๆคน
ผมไม่เหมาะสมตรงไหนผอ.อยากได้ความแปลกใหม่ฉีกจากแนวเดิมผมก็ทำให้แล้วไงครับ แปลกแต่มันต้องออกมาดีด้วยไงยังไงเราก็ต้องรักษาภาพลักษณ์ของทางบริษัทเอาไว้ที่สำคัญนะนี่เป็นคำสั่งจากเบื้องบน อะไรนะครับ
เบื้องบนเจาะจงลงมาว่าต้องเป็นริสาเท่านั้น
และแล้วลิสาก็ได้ทำโปรเจกต์สำคัญที่เป็นหน้าเป็นตาให้กับวายุเป็นอย่างมากวายุพาลิสามาดินเนอร์บนเพนท์เฮาส์สุดหรูของเขาลิสานำไวน์ชั้นดีมาให้เป็นของขวัญแต่ที่จริงแล้วเป็นแผนของวายุที่จะเผด็จศึกลิสาที่แสดงท่าทีบ่ายเบี่ยงเขาตลอด
ขอบคุณนะคะที่อนุมัติโปรเจกต์นี้
มันน่าสนใจแล้วก็ไม่น่าเบื่อด้วยเหมือนคุณไง
แหมท่านรองก็
ไม่เอานี่เป็นเวลาส่วนตัวเรียกใหม่
วายุ
ลิสากระซิบเรียกชื่ออย่างแผ่วเบาที่ข้างหูเล่นเอาวายุเคลิบเคลิ้มเธอยกแก้วไวน์ขึ้นอย่างเชิญชวน
เพื่อความสำเร็จเชียร์
เชียร์
และสุดท้ายกลับกลายเป็นวายุที่เป็นเหยื่อของลิสาเขาถูกวางยาสลบในไวน์ที่ลิสาเอามานั่นเองลิสามองไวน์ที่ถูกส่งผ่านลำคอของวายุไปและเริ่มนับเบาๆ
สาม สอง หนึ่ง
สิ้นเสียงนับหนึ่งวายุฟุบลงพิงไหล่ลิสาราวกับถูกวางยาเธอผลักเขาออกอย่างรังเกียจค้นตามตัวของเขาและหยิบมือถือของเขาออกมา หลังจากนั้นลิสาก็เริ่มดำเนินการตามแผนที่ได้วางไว้ลิสายกนิ้วชี้ของวายุจิ้มไปที่โทรศัพท์เพื่อปลดล็อกจากนั้นก็ดาวน์โหลดรูปภาพและไฟล์เสียงที่ถูกเซฟไว้ในเครื่อง
ขอบใจนะสำหรับข้อมูล ฉันจะเอาไปใช้อย่างดีเชียวล่ะ
ลิสาส่งข้อมูลที่เธอได้มาให้กับเพื่อนที่เป็นนักข่าว
นี่มันข่าวใหญ่เลยนะ แกไม่เดือดร้อนแน่เหรอ ฉันไม่เป็นไรหรอก อย่างมากก็แค่ตกงาน ฝากด้วยนะ ไว้ใจได้เลยเพื่อน ข่าวนี้นะสะเทือนวงการแน่
เช้าวันรุ่งขึ้นมีข่าวเกี่ยวกับการทุจริตหัวการประมูลว่อนไปทั่วเน็ตมีคนให้ความสนใจกันพอสมควร เพราะมีการพาดพิงถึงอดีตข้าราชการระดับสูงที่จะเป็นตัวเต็งชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งที่จะมาถึง
หัวประมูลก่อสร้างอุโมงค์ลอดแม่น้ำหัวพันตัวเต็งผู้นำ
เป็นนักข่าวอิสระนะคะ แต่ก็มีคนติดตามกันพอสมควร เพราะว่าเสนอข่าวแบบไม่ปล่อย
นักข่าวก็ต้องกินต้องใช้ลองเสนอดูก่อนถ้าคุยยากค่อยจัดการขั้นต่อไป
ค่ะท่านรอง
แม้วายุจะพยายามติดสินบนนักข่าวแต่เรื่องก็ไม่จบง่ายๆมีการปล่อยคลิปเสียงการสนทนาออกมาเป็นระยะ สื่ออื่นเริ่มให้ความสนใจวันต่อมาพวกนักข่าวแห่กันมาดักรอสัมภาษณ์วายุที่บริษัท
เราจะจัดให้มีการแถลงข่าวแล้วจะแจ้งให้ทราบอีกทีขอตัวก่อนนะครับ
เขารีบพูดตัดบทก่อนที่จะเดินหนีเข้าลิฟต์ไปพวกนักข่าวรีบโทรรายงานความคืบหน้าไปยังกองบรรณาธิการที่พวกเขาสังกัด เรื่องราวบานปลายจนวายุคุมไม่อยู่เขาเรียกประชุมทีมเพื่อสืบหาต้นต่อว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้
ไปสืบดูว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ครับท่าน
และทันใดสิ่งที่เขากลัวที่สุดก็มาถึงนั่นคือสายของท่านประธาน
เอาไงดีคะ ท่านประธานโทรมาไม่หยุดเลย
เฮ้ยทุกคนออกไปให้หมด
ในขณะที่กำลังทยอยออกจากห้องประชุมไม่มีใครรู้ว่ามีคนคนหนึ่งที่กำลังยิ้มอย่างสะใจนั่นก็คือลิสา ในสายนั้นท่านประธานสั่งให้วายุจัดงานแถลงข่าวด่วนภายในสองชั่วโมง บ่ายวันนั้นวายุจัดงานแถลงข่าวขึ้นที่ห้องประชุมใหญ่ของบริษัทมีนักข่าวเข้ามาฟังมากมาย
เรื่องการหัวการประมูลผมขอชี้แจงว่าไม่เป็นความจริงครับแล้วก็เรื่องที่พัวพันกับอดีตข้าราชการระดับสูงผมขอยืนยันเลยว่าไม่เคยพบท่านเป็นการส่วนตัวครับขอให้ทุกคนมั่นใจได้เลยว่าการประมูลอุโมงค์ลอดแม่น้ำของเรานั้นทุกอย่างเป็นไปอย่างโปร่งใส
แปลว่าคลิปเสียงนั่นไม่ใช่ของจริงเหรอคะ ได้มีการตรวจสอบไหมคะ
เรื่องนั้นคงต้องรอตรวจสอบต่อไปครับวันนี้ผมขอจบการแถลงการเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ
วายุรีบตัดบทแล้วเดินออกจากห้องไปพวกนักข่าวรีบแยกย้ายกลับไปเขียนข่าวเพื่อนำไปเผยแพร่ต่อสาธารณชนทันที แต่เหตุการณ์กลับไม่สงบลงอย่างที่วายุคาดหวังพวกนักข่าวเริ่มขุดคุยหนักขึ้นมีการปล่อยคลิปเสียงและภาพออกมาเป็นระยะหลักฐานนี้ทำให้วายุดิ้นไม่หลุด ผู้ลงทุนในบริษัทเริ่มวิตกมูลค่าหุ้นดิ่งตัวลงต่ำเป็นประวัติการณ์สัญญาการก่อสร้างอุโมงค์ลอดแม่น้ำถูกระงับสร้างความเสียหายให้กับบริษัทอย่างมหาศาลวายุถูกเชิญไปสอบปากคำ
สัญญาก่อสร้างถูกระงับค่ะท่าน
ระงับได้ยังไง เอาเงินเราไปตั้งกี่สิบล้านไอ้พวกนั้นมันหายหัวไปไหนหมด
เอออีกอย่างเรารู้ตัวคนให้ข่าวแล้ว
มันเป็นใคร
ลิสาทนสะใจเงียบๆต่อไปไม่ไหวเธอเปิดเผยทุกอย่างเมื่อเรื่องใกล้มาถึงปลายทาง
<laughs> เป็นไงบ้างล่ะ รู้สึกถึงความรู้สึกของคนที่จนตรอกบ้างหรือยัง
ริสา นี่คุณ นี่คุณเป็นคนทำงั้นเลย หรือว่าคู่แข่งมันจ้างคุณให้มาทำร้ายผม
ไม่มีใครจ้างทั้งนั้นแต่ต้องมีใครสักคนกำจัดคนชั่วๆอย่างคุณ
จะแค้นอะไรนักหนา ผมไปทำอะไรให้
สองปีก่อนคดีชนแล้วหนีที่หน้าอุทยานแห่งชาติไงลืมแล้วเหรอ
ลิสาเรียกความทรงจำของวายุให้กลับมาเขานึกถึงเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อสองปีก่อน เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสองปีก่อนตอนช่วงใกล้รุ่งรถสปอร์ตหรูคันหนึ่งวิ่งมาด้วยความเร็วสูงท่ามกลางสภาพอากาศที่มีฝนตกหนัก รถเสียหลักและชนเข้ากับคนที่ยืนหลบฝนอยู่ข้างทางไฮโซหนุ่มซึ่งเป็นผู้ขับลงจากรถมาดูในสภาพที่เมาไม้เขาคือวายุนั่นเอง วายุขับรถชนละติน้องชายของลิสาเมื่อเขาเห็นร่างที่นอนนิ่งจมกองเลือดอยู่ก็ตกใจรีบกลับขึ้นรถและถอยหลังทับซ้ำไปอีกทีจากนั้นก็ขับรถหายไปอย่างรวดเร็ว
เพราะความช่วยเหลือมาช้าไปน้องชายฉันต้องเป็นเจ้าชายนิทราแต่คุณกลับยัดเงินเพื่อปิดคดีแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วไง จะมาเรียกร้องค่าเสียหายงั้นเหรอทำกับผมขนาดนี้ อย่าหวังว่าจะได้เลย
ลิสาเหยียดยิ้มเธอขยับเข้าไปใกล้วายุและกระซิบเบาๆ
เงินนั่นน่ะฉันไม่ต้องการหรอกนะการทำให้คุณล่มจมก็แค่ของแถมส่วนของจริงน่ะมันต่อจากนี้
ลิสาจุมพิตไปที่แก้มของวายุเขาตาพร่ามัวโลกของเขาดับวูบลง วายุรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองถูกมัดติดกับหลังคารถที่กำลังวิ่งด้วยความเร็วสูงมาตรความเร็วของรถพุ่งไปที่สองร้อย รถเลี้ยวไปเลี้ยวมาเกือบทำให้ร่างของวายุหลุดจากเครื่องพันธนาการที่มัดเขาไว้และคนขับรถคนนั้นก็คือลิสานั่นเอง เมื่อถึงรุ่งเช้าวายุถูกตำรวจควบคุมตัวไปและถูกตั้งข้อหาหนักหลายข้อ ลิสากลับมาที่ตึกร้างอีกครั้งเพื่อขอบคุณที่ทำให้เธอแก้แค้นได้สำเร็จแต่เธอกลับพบแต่ความว่างเปล่า เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นดูราวกับความฝันแต่มันก็จบลงด้วยดีเมื่อคนทำผิดถูกลงโทษและได้รับผลกรรมที่ทำไว้